เพราะฉะนั้นพวกท่านจงอธิษฐานเช่นนี้ว่า ข้าแต่พระบิดาของข้าพระองค์ทั้งหลาย ผู้สถิตในสวรรค์ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะ ขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ในสวรรค์เป็นอย่างไรก็ให้เป็นไปอย่างนั้นในแผ่นดินโลก พี่น้องรอบตัวเราเนี่ยเรื่องของบรรยากาศเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะเพราะว่าเราต้องการให้รอบชีวิตของเราบรรยากาศในชีวิตของเรานั้นเป็นบรรยากาศของสวรรค์ พี่น้องสังเกตดูว่าตอนนี้เนี่ยบรรยากาศในประเทศของเราเป็นบรรยากาศของความหดหู่ทำไมถึงเป็นบรรยากาศของความหดหู่เพราะว่ามีสงครามที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะคะสำหรับประเทศไทยแล้วก็เขมรมีคนที่ใกล้ชิดอาจจะมีครอบครัวมีญาติที่ต้องเสียชีวิตนะคะเราเห็นว่าผู้คนต้องหลบหนีทหารเสียชีวิตพลเรือนเสียชีวิตแล้วข่าวที่เราเห็นทุกวันนะคะมันเป็นข่าวของความเกลียดชังความเครียดแค้นเขมรมีความสงสัยว่าทำไมสิ่งนี้มันจะต้องเกิดขึ้นในประเทศของเราทำไมสิ่งนี้จะต้องเกิดขึ้นพี่น้องเราไม่สามารถควบคุมสถานการณ์เหล่านี้ได้นะคะเพราะว่ามีสิ่งที่ใหญ่กว่าเราที่ควบคุมอยู่คือวิญญาณที่ครอบครองในสถานย่านฟ้าอากาศ นะสิ่งเหล่านี้มีวิญญาณที่ทำให้เกิดสงครามระหว่างประเทศมีวิญญาณที่ เขาครอบครองแล้วก็กำหนดให้เกิดสิ่งเหล่านั้นขึ้นแต่ในฐานะที่เราเป็นลูกของพระเจ้าเราสามารถกำหนดเขตแดนของเราได้เพราะว่าเราเป็นของพระเจ้าเราอยู่ในอาณาจักรของสวรรค์ ถึงแม้ว่าเราอยู่ในโลกนี้จริงแต่เราไม่ได้เป็นของโลกนี้เราเป็นของพระเจ้าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือเราจะต้องเคลียร์บรรยากาศในชีวิตของเราอย่าให้ความหดหู่นั้นเข้ามาครอบงำชีวิตของเรา นะคะเพราะว่าบรรยากาศของประเทศไทยตอนนี้เป็นบรรยากาศของความหดหู่ความเศร้าหมองมากแล้วเมื่อเราอ่านข่าวเราดูข่าวเราก็อินไปกับสิ่งเหล่านั้นด้วยนะคะทำให้เราเนี่ยรู้สึกหดหู่ใจแล้วก็ไม่มีสันติสุขเพราะฉะนั้นสิ่งที่พระเยซูสอนให้สาวกอธิษฐานนะพระองค์บอกว่าขอให้แผ่นดินสวรรค์ของพระองค์มาตั้งอยู่ขอให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์ในสวรรค์เป็นแบบไหนให้เป็นแบบนั้นในแผ่นดินโลกพี่น้องเราต้องดูบรรยากาศรอบตัวของเราทุกวันนะว่าเวลานี้มันเป็นบรรยากาศของอะไรข้าพเจ้าไวในเรื่องของบรรยากาศมากเวลาที่เราตื่นขึ้นมาปุ๊บเราจะรู้เลยว่าช่วงนี้มันจะเป็นบรรยากาศของการถูกกดขี่บรรยากาศของความมืดหรือบรรยากาศของการถูกบีบบังคับบรรยากาศอะไรก็ตามที่มันทำให้เรานั้นขาดสันติสุขหรือบรรยากาศของความหดหู่เราจะสามารถสัมผัสได้แล้วเราจะรู้ว่าเรากำลังอยู่ในบรรยากาศของความมืดพี่น้องแต่พระเจ้าให้สิทธิอำนาจกับเราที่เราไม่ต้องจมอยู่ในบรรยากาศเช่นนั้นนะเพราะฉะนั้นทุกวันเนี่ยเราควรจะสังเกตบรรยากาศในชีวิตของเราพี่น้องถ้าเราไม่เปลี่ยนบรรยากาศในชีวิตของเราเนี่ยปัญหาเดิมๆมันจะเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะ จึงมีความสำคัญว่าเราสามารถเคลียร์บรรยากาศรอบตัวเราให้เป็นบรรยากาศของสวรรค์นะไม่ว่าอะไรที่มันกำลังเกิดขึ้นในโลกนี้พี่น้องแม้กระทั่งความคิดของคนในโลกเพราะว่าตอนนี้คนทั้งประเทศนะกำลังมีความหดหู่กำลังมีความโกรธกำลังมีความเสียใจนะเพราะฉะนั้นความคิดของผู้คนเป็นบรรยากาศที่มันเกิดขึ้นในบรรยากาศของคลื่นนะคะและเราก็สามารถรับรู้คลื่นเหล่านั้นได้นะคะคลื่นของบรรยากาศที่เกิดขึ้นในประเทศเราสามารถรับรู้สัมผัสได้และมันส่งผลกระทบกับเราแล้วโซเชียลมีเดียที่เราดูทุกวันก็มีผลกระทบกับเราเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มาตามคลื่นนะคะอินเทอร์เน็ตเหมือนกับสัญญาณอินเทอร์เน็ตเป็นคลื่นที่อยู่รอบตัวเราในโลกของเราเนี่ยมันมีคลื่นอะไรต่างๆมากมายที่มันมาสัมผัสเราได้และโดยเฉพาะคลื่นสมองของมนุษย์เนี่ยมันสามารถสื่อสารแล้วก็เชื่อมต่อกันได้เพราะฉะนั้นรอบตัวเราถ้าเราไม่ชำระเราจะสามารถรับบรรยากาศเหล่านั้นเข้ามาโดยที่เราไม่รู้ตัวอยู่ๆก็หดหู่นะบางครั้งเราไปต่างประเทศข้าพเจ้าไปเที่ยวที่บาหลีมาพี่น้องแล้วไปเมืองหนึ่งที่ชื่อว่าอุบุดนะคะอุบุดเนี่ยเป็นเมืองที่ เป็นบรรยากาศของ spiritual มากนะคะคือเป็นบรรยากาศฝ่ายวิญญาณมาก เวลาที่เราไปเมืองอื่นเราก็จะรู้สึกเฉยๆนะเป็นบรรยากาศของอ่านักท่องเที่ยวนะมีต่างชาติมีหลายชาติหลายภาษาที่จะไปเที่ยวที่นั่นแต่เมื่อไหร่ที่เราไปที่อุบุดปุ๊บเนี่ยเมื่อเราเข้าไปในบรรยากาศพี่น้องมันสัมผัสได้ถึงบรรยากาศของฝ่ายวิญญาณที่หนาแน่นมากๆนะคะ เพราะว่าที่นั่นเป็นเมืองของอ่าฝ่ายวิญญาณจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่รบกวนข้าพเจ้ามากนะคะข้าพเจ้าต้องอธิษฐานแล้วก็ชำระแล้วก็เปลี่ยนบรรยากาศอยู่ตลอดเวลานะเพราะฉะนั้นอันนี้คือตัวอย่างว่าไม่ว่าเราอยู่ที่ไหนพี่น้องมันสัมผัสได้ถึงบรรยากาศของที่แห่งนั้นนะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องเรามาสังเกตบรรยากาศในบ้านของเราในชีวิตของเราว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันเป็นบรรยากาศของความแตกแยกมันเป็นบรรยากาศของความเกลียดชังมันเป็นบรรยากาศของความหดหู่หรืออะไรก็ตามนะพี่น้องเพราะฉะนั้นเราจึงต้องอธิษฐานแล้วเชิญบรรยากาศของสวรรค์เข้ามานะคะให้เราอธิษฐานแบบนี้ด้วยกันนะคะพี่น้องอธิษฐานแบบนี้นะคะในพระนามของพระเยซูเราอธิษฐานแล้วเคลียร์บรรยากาศรอบตัวเราเราอธิษฐานแล้วตัดสัมพันธ์กับบรรยากาศแห่งความหดหู่ความท้อใจบรรยากาศของความเศร้าบรรยากาศของความมืดความกดขี่บรรยากาศของความกลัวทุกอย่างบรรยากาศของความขาดแคลนบรรยากาศของการถูกรู้สึกกดขี่ข่มเหงบรรยากาศของการถูกบีบบังคับบรรยากาศของการหยุดนิ่งแล้วไม่เกิดผลทุกบรรยากาศเหล่านี้ที่ไม่ได้มาจากพระเจ้าเป็นบรรยากาศของความมืดเราที่ทานเราตัดสัมพันธ์แล้วเราประกาศเคลียร์อยู่เหนือบรรยากาศรอบตัวเราบรรยากาศรอบตัวแล้วรอบบ้านในที่ทำงานในครอบครัวในบ้านของเราที่อยู่อาศัยของเราบรรยากาศรอบตัวเราบรรยากาศในความคิดของเราเราอธิษฐาน เคลียร์บรรยากาศแห่งความมืดนั้นออกไปเราตัดสัมพันธ์แล้วก็ไม่เกี่ยวข้องกับวิญญาณต่างๆที่นำสิ่งเหล่านั้นเข้ามาเทพผู้ครองศักดิเทพทั้งหลายที่ควบคุมอยู่เหนือสถานย่านฟ้าอากาศเราอธิษฐานแล้วตัดสัมพันธ์กับการงานของสิ่งเหล่านั้นแต่เราอธิษฐานว่าเราขอเชิญแผ่นดินของพระเจ้ามาตั้งอยู่ที่นี่แผ่นดินสวรรค์ของพระองค์เป็นเช่นใดมันจะเป็นบรรยากาศเช่นนั้นรอบตัวของเรารอบตัวที่ทำงานรอบบ้านของเราในครอบครัวในอาณาจักรของเราจะเป็นบรรยากาศของสวรรค์คือสันติสุขและความชื่นชมยินดีเป็นบรรยากาศของความสว่างบรรยากาศของการเกิดผลบรรยากาศของความปลอดภัยบรรยากาศของความกล้าหาญและขอบรรยากาศของการทรงสถิตของพระเจ้าทรงสถิตอยู่ที่นี่พระวิญญาณบริสุทธิ์เราเชิญการทรงสถิตของพระองค์อยู่ที่นี่ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าเราขอเชิญการทรงสถิตของพระองค์แล้วขอบรรยากาศของสวรรค์สถิตอยู่ที่นี่แล้วเคลียร์ความมืดออกไปให้หมดเราอธิษฐานแล้วประกาศความสว่างของพระองค์เราประกาศสันติสุขเราประกาศชัยชนะเราประกาศความชื่นชมยินดีเราประกาศเสรีภาพพระองค์เจ้าค่ะในพระนามของพระเยซูเราหักแอกสิ่งที่ผูกมัดเราอยู่พระเจ้าเราประกาศเสรีภาพแล้วเรารับสันติสุขของพระเจ้าเข้ามาในชีวิตของเราพระเจ้าเรารับการเกิดผลแล้วรับการทรงสถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าเมื่อบรรยากาศของสวรรค์อยู่ที่นี่ทุกสิ่งนั้นเกิดผลตามน้ำพระทัยของพระองค์พระเจ้าเราประกาศเดี๋ยวนี้ว่าเราอยู่ในโลกแต่เราไม่ได้เป็นของโลกนี้เราประกาศตัดสัมพันธ์กับการเกี่ยวข้องกับวิญญาณของโลกทุกอย่างแต่เราอธิษฐานขอให้เราเชื่อมต่ออยู่กับพระวิญญาณบริสุทธิ์และให้เราเชื่อมต่ออยู่กับอาณาจักรของสวรรค์เพื่อเราจะเกิดผลตามแผ่นดินของพระเจ้าฮาเลลูยาพระเจ้าเราไม่อนุญาตให้บรรยากาศของความมืดเข้ามาแต่เราอธิษฐานและประกาศความสว่างของพระเจ้านั้นปกคลุมอยู่ทุกแห่งหนในชีวิตของเราเราจะไม่มีความมืดและเราจะอยู่ในความสว่างอยู่ในความร่าเริงในความชื่นชมยินดีและอยู่ในการเกิดผลทุกสิ่งในพระนามของพระเยซูขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องได้รับการหนุนใจจากพระวจนะของพระเจ้า ถ้าพี่น้องชอบฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe และถ้าพี่น้องต้องการย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆ สามารถที่จะกดได้ที่ playlist ที่ขึ้นอยู่นี้นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะ